ต่อไปเป็นเรื่องที่สี่ เรื่องการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัย การถ่ายภาพมีความสำคัญสำหรับการวินิจฉัยศัตรูพืช และอาการผิดปกติของพืชเป็นอย่างมาก เพราะทำให้ผู้วินิจฉัยที่ส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ สามารถเห็นอาการได้โดยไม่ต้องอาศัยคำอธิบายมาก ประกอบกับในยุคปัจจุบัน คนส่วนใหญ่ใช้สมาร์ทโฟน และมีสื่อโซเชียลมีเดียที่ทำให้ส่งรูปภาพเพื่อขอรับการบริการตรวจวินิจฉัยทำได้ง่ายขึ้น แต่ถึงกระนั้นการถ่ายภาพก็มีข้อควรปฏิบัติที่จะทำให้ภาพที่ต้องการส่งวินิจฉัยมีความชัดเจน ซึ่งจะนำไปสู่การวินิจฉัยที่มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น ในที่นี้จะเน้นการถ่ายภาพโดยใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลักนะคะ ประกอบด้วย สี่ หัวข้อคือ รูปแบบการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัย ข้อควรปฏิบัติในการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัย วิธีการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัย และการถ่ายภาพโดยใช้โหมดมาโครค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ รูปแบบของการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยนะคะ รูปแบบที่ใช้ในการถ่ายภาพเนี่ย ขอให้ผู้เรียนรู้นะคะ ถ่ายภาพใน สาม แบบ สาม มุมมองนะคะ ก็คือในรูปแบบแรกเนี่ย ถ่ายภาพในในมุมกว้าง เพื่อให้เห็นการกระจายตัวของลักษณะอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นในแปลง ว่ามีลักษณะโดยภาพรวมเป็นอย่างไร เกิดที่จุดเดียวหรือเกิดเป็นกระจัดกระจายทั่วแปลงนะคะ ในรูปแบบที่สองก็คือภาพของใบพืชทั้งใบหรือต้นที่แสดงอาการผิดปกติทั้งต้นนะคะ เพื่อดูขนาดของแผล ตำแหน่งที่เกิดแผล และลักษณะการกระจายตัวของอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นบนใบหรือบนต้นพืชนะคะ ภาพลักษณะที่สามเป็นภาพโฟกัสที่ลักษณะของแผลที่เกิดขึ้นบนใบหรือผล เพื่อดูอาการของแผลให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้อาจมีสีรูปร่างหรือสิ่งบ่งชี้ที่เราอาจพบได้ในภาพก็เป็นได้นะคะ ต่อไปเป็นข้อควรปฏิบัติในการถ่ายภาพ อันนี้เราจะแบ่งเป็นก่อนการถ่ายภาพ ระหว่างการถ่ายภาพ และหลังการถ่ายภาพนะคะ ก็มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ ในส่วนของก่อนการถ่ายภาพนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปถ่ายภาพ ควรมีการตรวจสอบและชาร์จแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนให้พร้อม มีการตรวจสอบและเตรียมพื้นที่ของ memory ให้เพียงพอนะคะ ทำความสะอาดเลนส์ก่อนการถ่ายภาพ ตั้งค่าความละเอียดไว้ให้สูงที่สุดเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาเราเอามาขยายภาพจะได้ไม่แตกและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราอาจนำอุปกรณ์เช่น เช่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาด เอ สาม ที่ติดกระดาษสีดำหรือสีขาวไปด้วยนะคะ อันนี้เพื่อใช้เป็น background ในการถ่ายภาพ ในระหว่างถ่ายภาพเนี่ยจุดสำคัญคือกล้องต้องนิ่งนะคะ เราควรใช้ขาตั้งกล้องนะคะในการถ่ายภาพหรือไม่เราก็ควรใช้สองมือในการประคองขณะถ่ายภาพ ในขณะถ่ายภาพระวังไม่ให้มือหรือวัตถุอื่นใดบังหน้ากล้องนะคะ พยายามอย่าใช้ดิจิตอลซูมหรือซูมอัตโนมัตินะคะ ควรขยับกล้องเข้าไปใกล้วัตถุเองนะคะ เปิดจุดตัดเก้าช่องเอาไว้สำหรับกำหนดทิศทางของรูป เลี่ยงการถ่ายภาพในที่ที่มีแสงตัดกันมากๆ เพราะจะทำให้ภาพไม่ชัด หากต้องการถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ต้องปิดการแจ้งเตือนต่างๆของโทรศัพท์ให้หมดนะคะ มิฉะนั้นอาจเกิดเสียงดังในระหว่างการถ่ายภาพได้นะคะ พอเมื่อเราถ่ายภาพเสร็จขั้นตอนในการปฏิบัติเมื่อหลังถ่ายภาพนะคะ เราไม่ควรลบภาพออกทันทีนะคะ เราควรเอาภาพมาตรวจสอบด้วย personal computer นะคะ ก่อนที่จะลบภาพ เพราะการตรวจสอบด้วยจอภาพขนาดใหญ่ๆเนี่ย อาจจะทำให้เราเห็นรายละเอียดบางอย่างที่เราต้องการก็ได้นะคะ หัวข้อต่อไปเป็นวิธีการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยนะคะ การถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยที่ดีต้องใช้เวลาในการถ่ายภาพนะคะ ถ่ายด้วยความใจเย็นไม่รีบร้อน ตรวจสอบรูปให้มั่นใจก่อนว่าภาพนั้นใช้ได้และมีความละเอียดเพียงพอที่จะนำไปใช้ประกอบการวินิจฉัยนะคะ แล้วจึงค่อยลบรูปนั้นออกไป วิธีการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยนะคะ จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสี่องค์ประกอบได้แก่ตัวพืช อาการผิดปกติ การกระจายตัวของพืช และก็สภาพพื้นที่โดยรวมโดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ส่วนของพืชต้องเลือกส่วนที่แสดงความผิดปกติอย่างชัดเจนนะคะ โดยถ่ายรูปพืชทั้งต้นในตำแหน่งเดียวกับความสูงของพืช แล้วก็นำมาเลือกตัดเฉพาะส่วนที่แสดงอาการได้นะคะ หลีกเลี่ยงการหงายหน้ากล้องขึ้นสู่ท้องฟ้ามากเกินไป เพราะจะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยไม่คมชัด ถ่ายภาพโดยเลือกฉากหลังที่เป็นสีพื้นตัดกับตัวอย่างที่ชัดเจน อาจหาฉากหลังที่เป็นสิ่งรอบตัวเราหรือเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาเป็นพื้นหลังในการถ่ายภาพ สอง คือการถ่ายภาพอาการผิดปกตินี่เราต้องมีการเรียงลำดับอาการผิดปกติจากระยะการเจริญเติบโตหรืออายุพืชหรือระดับความรุนแรงของโรคให้เห็นด้วยนะคะ ถ้าถ่ายภาพบริเวณรากจะต้องนำดินออกจากรากก่อนเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ถ้าถ่ายภาพที่ใบหรือเปลือกไม้ แล้วมีใบอยู่มากนะคะ ให้เด็ดใบออกบ้าง หรือว่าให้ถากเปลือกไม้ออกบ้างให้เห็นอาการผิดปกติที่ชัดเจน ถ้าถ่ายภาพอาการผิดปกติที่ผลนะคะ ต้องผ่าผลออกเพื่อให้เห็นอาการด้านในด้วย หากรูปที่ต้องการวินิจฉัยเป็นภาพที่มีความคมชัดและมีความละเอียดสูงแล้วนะคะ เราจะสามารถนำมาขยายดูรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการกระจายตัวของพืชที่แสดงอาการผิดปกตินะคะ เวลาถ่ายภาพเนี่ยเราควรถ่ายภาพที่ต้องคำนึงถึงทิศทางรูปแบบการกระจายตัวการแพร่ระบาดของโรคหรืออาการผิดปกติด้วย เช่น อาการผิดปกติอยู่ในกระถางหรืออยู่ในแปลงในลักษณะใดนะคะ ควรถ่ายภาพลักษณะการปลูก แปลงปลูก อาจรวมถึงให้มีคนอยู่ในภาพด้วยนะคะ เพื่อใช้เป็นหน่วยอ้างอิงในการประมาณระยะหรือระยะวัดของการเจริญเติบโตของพืชหรือความสูงของพืช ตรวจดูตัวอย่างในแปลงนะคะ ที่มีอาการชัดเจนที่สุดและนำมาถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพให้เห็นมุมทั่วไปทั่วทั้งแปลงด้วยนะคะ ถ่ายภาพให้เห็นขอบแปลงและพืชในแปลง เลือกถ่ายมุมที่แสดงอาการชัดเจน องค์ประกอบของภาพต่อไปคือสภาพพื้นที่โดยรวมเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าสภาพพื้นที่ปลูกเป็นอย่างไรนะคะ ในการถ่ายภาพลักษณะนี้เราอาจให้เกษตรกรเนี่ยยืนถือตัวอย่างไว้ในภาพ เพราะว่าภาพที่มีรูปคนอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะช่วยเตือนความจำให้เราจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในณขณะที่เราวินิจฉัยได้นะคะ ต่อไปหัวข้อการถ่ายภาพโดยใช้โหมดมาโครเนี่ยโหมดมาโครเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ต้องการถ่ายภาพอาการผิดปกติที่มีแผลขนาดเล็กเช่นอาการจุดหรือตัวแมลงที่มีขนาดเล็กมากๆ โดยวิธีการถ่ายภาพในโหมดมาโครนะคะ ก็คือใช้พื้นฐานเดียวกับที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าจะมีการปฏิบัติที่เพิ่มเติมมาดังนี้นะคะ การถ่ายภาพโหมดมาโครเราควรหลีกเลี่ยงภาพที่มีปริมาณหรือมีจำนวนสีในภาพมากๆ โหมดมาโครเนี่ยควรให้มีสีอยู่ในภาพเพียงแค่สามสี ต้องมีความสว่างที่มากพอนะคะ แสงที่ดีที่สุดในการใช้ถ่ายโหมดมาโครนะคะ ก็คือแสงแดด เราอาจมีอุปกรณ์ช่วยขยายภาพ เช่นมีแว่นขยายติดไว้กับโทรศัพท์มือถือ อันนี้จะช่วยได้นะคะ พยายามใช้โหมด เอ อี Lock หรือ เอ เอฟ Lock นะคะ เพื่อหาจุดระยะโฟกัสที่ดีที่สุด เลือกใช้พื้นหลังที่ไม่ดึงดูดสายตาจากตัวอย่าง วัตถุที่ต้องการถ่ายต้องไม่อยู่ชิดพื้นหลังเกินไป เพราะว่าจะทำให้วัตถุเนี่ยมองเห็นได้ไม่ชัด ในบางกรณีนะคะ อาจใช้การถ่ายภาพที่ย้อนไปที่ต้นกำเนิดของแสง เพื่อให้แสงส่องผ่านทะลุวัตถุได้บ้าง ก็อาจจะทำให้เราเห็นรายละเอียดบางอย่างของอาการผิดปกติที่เราต้องการถ่ายภาพได้ เช่น เราต้องการถ่ายฮาโลของอาการจุดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นอาการได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสรุปนะคะ การถ่ายภาพเนี่ยนับว่ามีความสำคัญในกระบวนการวินิจฉัยศัตรูพืชและอาการผิดปกติของพืช เราควรถ่ายภาพในสามมุมมองนะคะ คือทั้งมุมกว้างทั้งแปลง ภาพต้นพืชหรือใบพืชที่แสดงอาการผิดปกติ และโฟกัสที่ลักษณะของแผลหรือที่อาการ ข้อควรปฏิบัติในการถ่ายภาพนะคะ ก็มีทั้งการปฏิบัติก่อนการปฏิบัติงานต้องเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ ระหว่างการถ่ายภาพเนี่ยต้องใช้ความนิ่งเป็นหลัก และหลังการถ่ายภาพต้องตรวจสอบภาพถ่ายโดยใช้ Personal Computer ก่อนการลบภาพ การถ่ายภาพลักษณะแผลขนาดเล็ก เช่นอาการจุดหรือตัวแมลงเล็กๆเนี่ยควรใช้การถ่ายภาพโดยใช้โหมดมาโคร ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทุกคนควรต้องฝึกฝนเป็นประจำเพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญให้สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะ ในการถ่ายภาพนะคะ ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยเนี่ยต้องอดทนเพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจน ซึ่งต้องใช้เวลา และผู้ถ่ายเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความช่างสังเกต ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำมาให้ได้ภาพที่มีความชัดเจนและนำไปใช้ในการเผยแพร่เพื่อใช้ประกอบการรายงานหรือตีพิมพ์ทางวิชาการได้ค่ะ